งูเขียวกาบหมากครับ แขวนไว้อยู่เลื้อยอยู่บนท่อนไม้เนี่ยครับ หัวนี่จะอยู่ทางด้านขวานะครับ งูเขียวกาบหมากตัวนี้นะครับก็ โดยทั่วๆไปนะครับความยาว 170-240 เซนนะครับ ลำตัวและส่วนหัวมีสีเขียวดวงตากลมโต แล้วก็มีขีดสีดำพาดผ่าน ส่วนท้องมีสีเขียวอ่อน ส่วนหางมีสีน้ำตาลแดง ลักษณะเด่นก็คือมีลิ้นสีฟ้าที่มักจะชอบแลบออกมายาวช้าๆนะครับ เขาบรรยายว่ามองดูสวยงามนะครับ ในตู้เขาไม่แลบนะครับ แลบลิ้นแล้วผู้ชมทางบ้านเขารอชมอยู่นะครับแลบแล้ว ชอบแลบจริงๆด้วยตัวนี้ โอ้ยตัวนี้แลบลิ้นเก่งจริงๆเอาโชว์ทางบ้านเขาสิลูก โอ้ยตัวนี้ยาวมาก เขาเลื้อยไปตามซอกครับ โอ้นี่ออกมาทักทายชาวโลกครับ ยึกยักเธอนี่แหละที่ยึกยัก แบบ ผมว่าลายมันสวยมากเลยนะครับ งูเขียวกาบหมาก สวัสดีชาวโลก เรางูเขียวกาบหมาก จึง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  โอ้ย โอ้ย no no ที่อ่านเมื่อกี้บอกว่ายาวเต็มที่240เซนติเมตรเนี่ย ถ่ายตัวนี้นานสุดมั้งเนี่ยเพราะว่ามันขยับ เยอะแยะมากมาย กลับมาดูงูเขียวกาบอีกรอบนะครับ อันนี้ก็คืองูเขียวบอนนะครับ หรือว่างูเขียวดงนะครับ หัวอยู่ด้านล่างครับ
这个
ตัวนี้ครับงูเขียวบอน ตัวงูเขียวบอนนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่างูเขียวดง ความยาวก็ 150 เซนถึง 187 เซนติเมตร ลำตัวนะครับเรียวยาวสีเขียวทั้งตัว ในลูกงูหรืออายุน้อยเนี่ยมีสีน้ำตาลอ่อน ส่วนท้องตอนต้นสีเหลืองแล้วค่อยๆจางเป็นสีขาวไปทางส่วนท้าย
鼻子怎么那么长呢？
เห็นงูกันไหมครับ ซูมกันไปใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คืองูเขียวปากแหนบนะครับ ความยาวแค่ 100ถึง127 เซนติเมตร ลำตัวเรียวยาว มีสีเขียวเข้มตลอดลำตัว จะพบสีสันตั้งแต่สีเหลือง สีเทาหรือสีน้ำตาล ส่วนท้องมีสีเขียวอ่อน ลักษณะเด่นก็คือ มีแนวเป็นสันยาวจากขอบตาด้านบนถึงปลายจมูกที่แหลมยื่นยาวมากกว่า ชูคอตลอดเวลาเลยครับ งูเขียวปากแหนบ กลับมาที่งูเขียวปากแหนบนะครับ
Long-nosed whipsnake.
ปากมันแหลมแหลมนะครับ ซูมลำตัวมันนะครับ อันนี้คือหางที่เรียวเล็กของเขานะครับ ไล่จากหางลำตัว ไม่ใช่เสียงผมเคาะนะครับ ตัวนี้นะครับงูเขียวพระอินทร์ครับ ไม่ใช่ประตูน้ำพระอินทร์ งูเขียวพระอินทร์นะครับความยาว 100-130 เซนติเมตรลำตัวมีสีเขียวแกมเหลือง เกล็ดลำตัวเรียบ โดยขอบเกล็ดมีสีดำหรือสีดำทั้งเกล็ดต่อเนื่องกันเป็นลวดลายกากบาททั้งตัว เกล็ดท้องมีแนวสันชัดเจนนะครับ เกล็ดท้องของเขาครับ มันจะช่วยในการปีนป่ายนะครับเป็นงูที่ว่องไวปราดเปรียวสามารถเลื้อยแบบพุ่มตัว หรือร่อนตัวไปมาระหว่างต้นไม้สูงได้ อันนี้ถ่ายด้านหลังของงูเขียวพระอินทร์นะครับ งูเขียวพระอินทร์นะครับ ก็หัวอยู่ด้านซ้ายเราก็ไปถ่ายด้านขวาตั้งนาน ไปก่อนนะงูเขียวพระอินทร์ ตัวนี้นะครับงูเขียวหางไหม้ตาโตนะครับความยาวก็ 60 ถึง 70 เซนติเมตรนะครับ ลำตัวค่อนข้างเพรียวนะครับสีเขียวแก่หรือสีเขียวอมฟ้า ส่วนท้องมักมีสีเขียวอมฟ้านะครับ โดยเฉพาะริมฝีปากล่างและคางส่วนหัว รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับค่อนข้างอ้วนป้อม ขนาดใหญ่กว่าลำคอชัดเจนลักษณะเด่นก็คือ มีดวงตากลมโตสีเหลืองขนาดใหญ่กว่างูเขียวหางไหม้ทุกชนิด ตาโตจริงๆ งูเขียวหางไหม้ตาโต เห็นหางมันไหมครับ หางนี่มัน คลางคล้ายๆกับ ไม้เลยนะครับ ต้องจ้องดีๆครับก็จะเห็นตาโตๆสีเหลืองๆมันอยู่ นี่ครับหางเขาจะอยู่ทางมุมล่างซ้ายพอดีนะครับ เห็นตาโตๆสีเหลืองๆไหมครับ งูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองครับ ตัวนี่ ค่อนข้างหลิมยาวนะครับ ในตู้นี่ เขาซ่อนอยู่นะครับเป็นเงาเงาหัวเป็นเงาเงา อันนี้นะครับงูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนะครับ ความยาวก็แค่ 50-70 เซนติเมตรนะ รูปร่างอ้วนใหญ่ ครับ ลำตัวและหัวมีสีเขียวอ่อนนะครับส่วนหัวรูปทรงสามเหลี่ยมค่อนข้าง หลิมยาวและมีขนาดใหญ่กว่าลำคอมาก ส่วนท้องริมฝีปากและก็คางมีสีเหลืองขาวหรือเขียวอ่อน หางมีสีน้ำตาลแดงครับในเพศผู้ มักมีเส้นข้างตัวสีขาวพาดจากส่วนคอถึงหาง อันนี้เป็นตัวงูขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ครับงูเขียวหางไหม้ลายเสือนะครับหรือที่เรียกว่างูพังกาครับ ความยาวก็จะ 70-100 เซนนะครับ ลำตัวค่อนข้างเถอะทะ สีค่อนข้างจะเหลืองหม่นครับ มีลวดลายเป็นแต้มน้ำตาลเข้มหรือสีดำพาดตามแนวสันหลังเป็นระยะจากคอถึงหาง หัวขนาดใหญ่รูปทรง สามเหลี่ยมมีสีน้ำตาลและจุดเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไป เมื่อศัตรูเข้าใกล้จะสั่นรัวหางถี่ๆแล้วฉกกัดอย่างรวดเร็ว
See, they're not always. You look up this one a lot though. And it flares up and then it sticks down in the eyes of something that's either attacking it or wants to kill it.
งูเขียวหางไหม้ลายเสือ เหมือนมันยังอยู่ที่เดิมเลย ครับงูเขียวหาง แห้มใต้ ความยาวแค่ 35-70 เซนนะครับ ลำตัวเป็นลายขวางขอบหยักสีเขียวมะกอกสลับกับสีม่วงแดงเป็นระยะ ดูในรูปแล้วหน้าตามันคล้ายๆพวกตุ๊กแกนะครับ นี่ครับหน้าคล้ายๆตุ๊กแกปะ แต่ในนี้นี่อยู่กับ ลำต้นไม้เล็กๆนะครับ นี่ครับมองไกลๆซูมเข้าไป อยู่ทางด้านซ้ายครับกล้องไม่ค่อยชัด